ปุกแตกปวกเลย ว้าว
นี่ ของแท้
ของแท้ผู้
ไปลักเอา
วันนี้เราก็มาทำการ เก็บหมากโมนะทุกคนดูสิ โอ้ เขาทิมแล้วเขาทิมแล้ว แตงโมแตงโมแตงโม โอ้ทุกคนนี่มันคือหมากโมนะทุกคน หมากโมหมากโม ดูสิ โอ้ โอ้หมากโมทุกคนนี่มันคือหมากโม ผิวไม่สวยเขาเลยไม่เอา เออ ผิวไม่สวย เนี่ย อึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานั่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาก่อน บูอึด พูด โอ้เต็มท้ายเลยเต็มท้ายกระบะเลยหมดแล้วพู บอกเอามาแค่พอกิน
เอาไปเอา